นี่ หกหกนี่หกหกนี่เก็บยังมื้อนี่ แล้วก็หมุน นี่ ดูสก่อน ทะเลทะเล คลื่นลมทะเลจ้า แล้วก็ นี่ไง แบรี่ทะเล หอบทูนจ้ะ มีวิตามินเยอะมาก วิตามินแบบเยอะสุดๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้ดู แบบมัน สุดยอดมากอ่ะ สุดยอดมากอ่ะ ได้ได้ยินเสียงไหมจ๊ะ <laughs> เก็บกันอย่างนี้เลย นี่ไงนี่ไง อย่างนี้ ค่ะ โอ้ หกแห้งค่ะ ค่ะหกแห้ง ไง เป็นแบรี่ทะเล เลาะกิ่งเลาะกิ่ง เยอะมาก เยอะมาก เป็นดอนเลย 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 เต็ม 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 เต็มไปหมด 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 นี่จ้ะ อันนี้ก็จะ หนามคมมาก หนามคมมาก แต่ว่าวิตามินเยอะมาก เป็นแบบว่าผลไม้เกรด เอ เลย วิตามินซีหลาย ต้านอนุมูลอิสระเยอะ นี่แหละ ไหมใบก็อย่างเงี้ย น้ำนี่แบบว่า น้ำนี่แบบ ยาวเฟ้ยอ่ะ ยาวเฟ้ยอ่ะ น้ำนี่สุดยอดอ่ะ นี่เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวมันก็จะเป็น เป็นหนาม แหลมเฟียบเลย หนามแหลมเฟียบเลย สวัสดีค่ะทุกผู้ทุกคน สวัสดีจ้า มา มาวันนี้มา มาเที่ยวทะเล มาเที่ยวทะเล ไม่ได้เอาลีโอมานำค่ะ เดี๋ยว ถ้าจะลำบาก แม่มันเนี่ยจะลำบาก เดี๋ยวก็ ไปแบบว่า ไปถอดเอาเม็ด ไปตัดเม็ดมันออกอยู่บ้านอีกเทื่อนึงจ้ะ ตัวนี้เป็นแบรี่ทะเล เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศแบบทะเลทะเล แล้วก็ให้ดูแบร์ใกล้ๆ เบอร์รี่ทะเลจ้าแบบสุดยอด นี่นี่ ตัดแบบนี้มันจะแบบว่าตัดได้เร็วไง แล้วค่อยเพิ่งค่ะ ทะเล แล้วก็เบอร์รี่ของเรา บ้านนี้เขาเรียกฮอบทูนจ้ะ ฮอบทูนเบอร์รี่ทะเล นี่ค่ะ สวยมากอ่ะ ดู ขึ้นกันเป็นปั้นๆอย่างสี่เลยค่ะ อันนี้ก็ถือว่าไม่ดกเท่าไหร่นะ เพราะปกติมันจะเป็น เป็นปั้นแล้วก็เป็นปั้นกิ่งยาวเลย เป็นปั้นทั้งกิ่งเลยไง แต่มันจะเยอะมาก เยอะมาก สุดๆอ่ะ เก็บกันแบบไม่หวาดไม่ไหวอ่ะ มากับเพื่อนหมวงค่ะ เพื่อนหมวงน่าจะอยู่มุมนู้น มุมนู้นนู้นนู้น อันเนี้ยติดทะเลเลยจ้ะ มันบรรยากาศแบบ สุดยอดมาก สวยมาก แล้วก็แบรี่ทะเลก็จะแบบอลัง เนี่ย คือถ้าดกนี่ตามตรงกิ่งเขาจะเป็นแบบตลอดสายเลยอะ เป็นพ่วงฝันว่าไล่เลย สวย แต่ว่าสวยนะตรงต้นนู่นต้นนู่นต้นต้นนั้นต้นนั้น ต้นนี้ไงนะงามงาม แต่ว่าก็จะบุไปถึงค่ะ เราก็ดูแถวนี้ไปก่อน สวยขึ้น สวยขึ้นกัน หลายค่ะ หลายหลายหลาย ดกมาก ดกมากจริงๆจ้ะ แบบสุดๆอ่ะ เขาเรียกฮอบทูน มันจะเปรี้ยวแล้วก็วิตามินเยอะ ฝรั่งยังว่าแบบว่า โอ้ ถ้าร่างกายขาดวิตามินนะ กินมื้อละหน่วยก็เอาอยู่ สันเดวิตามินหลายแห้ง ดีมาก เป็นแบบผลไม้เกรด เอ หนามก็เยอะ เนาะ พามาชมอะไรแบบว่า แปลกๆ มันเยอะ มันดกอ่ะ มันดก ดก ดก แล้วก็สวยมากค่ะ ลูกก็งาม ลูกก็งาม ใบก็งาม แต่ว่าหนามมันนี่แบบ อืม หนามมันจะบ่หลายปานใดนะคะ แต่ว่ามันคมคมแล้วก็แข็งแล้วก็ยาว หนามมันน่ะ มึงจะเบิ่ง แบบดกมากอะ ดกมาก ดกทั้งดอนเลย แบบพุ่น กักซาก รอบล้อม ล้อม ล้อมทั้งหมดนี่ คือเข้ามาในดงมันไง เข้ามาในดงมันเลย แมะอยู่กลางดงมันเลยค่ะ ใส่แบบว่าวันนี้ใส่กันฝนเสื้อกันฝนมาแล้วก็กางเกงก็เป็นแบบหนา เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหนามมันปัก เดี๋ยวหนามมันปัก กะการการเก็บก็เป็นแบบตัดอย่างนี้แหละค่ะ ค่อยๆเขาก็ตัดแต่งกิ่งมันด้วยไง ตัดแต่งกิ่งมันไปในตัว ให้ดู ตัดแต่งกิ่งมันไปในโตจ้ะ หาหมองตั้งกล้องลำบากเลยค่ะกล้อง ขาบ่ค่อยเสถียรภาพ สั้นๆหน่อยนึงนะจ๊ะ นี่ไงถุงมือก็ต้องอย่างหนา แต่ว่าเอามาผิดทางไงเห็นไหม <laughs> เนี่ย จับเลยอย่างเงี้ยจ้ะ สุดยอดอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปรีเอาหน่วยมันอยู่บ้านจ้ะ เพราะว่า เนี่ยเราตัดไปก่อน ซอยตัดติงแต่งกิ่งมันนำ โลน ว่ามันจะเป็นปุ่มๆอย่างนี้ตลอดกิ่งเลยถ้ามันดกอ่ะ แล้วมันสวยมาก ต้นนี้สวยมาก ยังงามยังงาม ยังสวยจังสิจังสีน้ำมันค่ะ น้ำมันจะค่อนข้างคม คมแล้วก็แข็ง สุดยอดมากจริงๆจ้ะ สวย สวัสดีค่ะคุณอรุณี คุณอ้วนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่หยันสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะคุณโกโก้ มันเยอะมากแล้วมันสวยมาก สวัสดีค่ะคุณจิราวัน คุณธัญญาสวัสดีจ้า อันบ่หนาวปานใดตอนนี้เหงื่อกำลังออกค่ะเพราะว่าเสื้อหนามากแล้วเสื้อกันฝนนะคะเป็นแบบยางไง เขาเรียกหอบทูลจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อมันเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลงอีกเบิ่งเทื่อนึงจ้ะสวัสดีค่ะพี่นานาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณโฮม สวัสดีค่ะคุณยุพา ส่วนคุณพัสลานสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะคุณพี่เครือวัน อู้น้ำมาสุดยอดแต่ว่าใส่เป็นบูทมาจ้ะ บูทยางมาพ่อพ่อใดกับบ่เหยียบน้ำอ่าลูกแบรี่ทะเลจ้าพี่ สวัสดีค่ะ คุณนาริสนาริสราสวัสดีจ้า อันนี้เราก็ กินสดเลยก็ได้วิตามินแบบสดๆสวัสดีค่ะ คุณหัสชัย คือเขาจะให้วิตามินซีแล้วก็วิตามินหลายๆอย่างค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ขวัญให้ข้อมูลอีกเทื่อนึงสวัสดีค่ะ คุณ ปุ๊ก ปุ๊กกี้บ่บ่แมน ภู ปู ลิกคอยอ่านบ่ออกค่ะ จักสิอ่านว่าหยังสวัสดีค่ะ คุณหมอชาวบ้านสวัสดีจ้า ตัวนี้ดีมาก วิตามินเยอะมากเบิ่ง สีก็จะมีเข้มๆแน่อ่อนๆแน่จ้ะตามแต่ สวยมากแล้วประโยชน์เยอะมากคุณค่ะ ดกจนว่า ดกจนว่าจ้ะ สวัสดีค่ะ คุณ โมกว่าจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ ตัวนี้ดีมีประโยชน์มากจ้ะ สวีเดนเด้อนี่ สวีเดนค่ะ มามามา นี่อยู่ริมทะเลเลย เสียงคลื่นกระทบฟังห่มลมแห้งจ้ะ แต่ว่าตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว เพราะว่าเสื้อหนามากเหงื่อแตกเลย มาใหม่ๆเจอลมทะเลไป โอ้โหอย่างหนาวเลย แต่ว่าตอนนี้แบบสุดๆอ่ะ มันกิ่งนี่ สวยจนว่าค่ะ สวยมาก สวยมาก เม็ดสวยมากค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็คุยกันเมาม้อยพ่อประมาณสวัสดีค่ะ น้องเปียมามามา เที่ยวทะเลมาเที่ยวต่างเมืองค่ะ เมืองข้างๆกันจ้ะ เขาเรียกว่าเมืองแยบเล่ เมืองแบบเยอะสวัสดีค่ะ คุณสมจิต อันนี้แบรี่ทะเลจ้ะ เป็นซุ่มเบอร์รี่ทะเลนะ เบอร์รี่ทะเลค่ะ อู้หลายอีหลีค่ะ ผลไม้ป่าหลากหลาย แล้วอันนี้แพงด้วยสวัสดีค่ะพี่เต้เกือบไม่ทันแล้วค่ะ ขวัญกำลังว่าแม่อันขวัญกำลังสิหนีแล้วค่ะแม่ขวัญกำลังสิหนีแล้ว แบบบรรยากาศแบบสุดยอด ทะเลค่ะทะเล โอเคค่ะ ป่าทะเลเห็ด <laughs> อัน ทะเลบ่มีเห็ดค่ะ มีนี่ ผลไม้ บักเบอร์รี่ทะเลจ้ะ ขอบคุณมากค่ะ น้องเปียนี่มาเก็บนี่โดยเฉพาะเลย สุดยอดผลไม้ สุดยอดผลไม้วิตามินเยอะ โอเคค่ะ จังไดกะแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวแม่ขวัญเก็บ เดี๋ยวถ่ายเป็นคลิปไปให้ได้ชมกัน เดี๋ยวรายละเอียดของผลไม้ของหยังเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนอธิบายฟังนำค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆสุผู้สุคนค่ะ จังไดก็ดูแลสุขภาพค่ะสำบายดีกินข้าวแซ่บนอนหลับแล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองดีๆช่วงนี้ อันตรายหลายเทิงฝนเทิงท่วมเทิงโอ้สวัสดีค่ะคุณนางรัตนาสวัสดีจ้าโอเคสวัสดีค่ะบ๊ายบายพ้อกันใหม่ค่ะ ดูแลตัวเองเด้อสำบายดีสุผู้สุคนจ้าบ๊ายบาย